สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ <coughs> มาเบิ่งตลาดอีกแล้วเนาะ สิมาเบิ่ง <coughs> สิมาเบิ่งหนังนะครับ หนังเข้ม ผักหวาน ปลาปลา ฝนตกมาเช้าเนาะ ปลาขึ้นหลาย ปลาหลด เอาเหรอบ่ อันเท่าใดน่ะ เพิ่นเอาแล้วเนาะปลาหลด อยากกินแกงหน่อไม้เด้อ ต้องซื้อมาต้มไว้เนาะ เขาเอาเบิดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ดินเป็นๆอยู่
ปลาโลสี่สิบสี่สิบแล้วปลาปากเลย ซอยโลสี่สิบ
สี่สิบก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท
แต่ซีอี
เอียง
น่ะมันกินในเบื้องท้อง
ห้อยเท่าใดนะ
ได้แดง หัวหนึ่งบ่หัวหนึ่งแปดสิบ
แปดสิบพัน เห็นผักไห่แล้วอยากซื้อปลาเมือลาบ ไปหาปลามาลาบก่อน
ทีในเรื่อง
อันนี้โลเท่าใดน่ะ
เทียโลละแสนโลปลายตัวเดียวโลสามโลสี่
ใช้เบิ่งนะโลเท่าใด
โลสี่อ่ะแสนสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน เสี่ยวปลาเพี้ยเมียลาบพี่น้อง ผมเคยถูกโกงตาชั่งอยู่นี่ล่ะ แล้วซื้อปลาเพี้ยสามโลมันได้โลเดียวเนาะ โลครึ่ง โลเท่าใด
เก้าสิบเสียนม ป้าไม่ไม่ ตัวเดียวเหรอ
ฮอดโลบ่
โลกับหนึ่งนะโลขีดหนึ่ง
โลซะโลซะเนาะ
เอาแสนหนึ่งที่มันโลมาตรฐานนะแสนแสนหนึ่งนะแต่แสนหนึ่งพ่อบอกตัวเดียว
เดี๋ยวก็อยากได้ตัวใหญ่กว่านั้นนะ
อยากได้ตัวน้อยบ่
อยากได้ตัวใหญ่กว่านั้น
ซ้ำนี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันตามันบ่ใสปานใด
อุ้ยใส่เหลือมมองเหมาะเลยตัวนี้มันใส่แล้วนี่ตัวนี้โลแปด
โลแปดอันนี้โลเท่าใด
โลกับหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ไหม้ได้นี่โลแปดขีดจะมีแต่แสนเจ็ด
อันนั้นโลแปด
โลตัวนี้บ่
โลแปดแสนเจ็ดบ่สิไปเอาผักไห่พี่น้องผักไห่ไปกินกับลาบปลาบเข้ากันสุดๆเลยพี่น้องผักไห่
อ่าอยู่นำกันเด้อ ขอบใจเด้อ
ผักไห่มาเท่าใด
ให้มาหนึ่งหาพัน อันนี้สามสองอันหากระโดน
ผักซี่
กับซี่ หอม หอมมันหา
เอามัดหนึ่ง
น้อยน้อย พ่อหมอ
มีหยังแหน่อยู่หั่น
มีแต่ผักให้กับผักชีหอม หอมป่น
เอาหอมป่นแหน
เอาเท่าไรเด้
โอ้ยบ่บ่บ่ เอา
ผักบัว สลัด ผักพริก
ผักชีมาเท่าใด
ห้า
อ่ะผักชีเหรอ เป็นซาวเนาะ
โดย
หาหนังในบ้านพี่น้อง ได้ปลาเมื่อลาบเนาะ ซื้อหนังจักโลเมื่อ ส่วนนี้สิเป็นผักดอกพี่น้อง ขายยานาง ไข่มดแดงเราก็ได้แล้วเนาะ
มีหลายงานไปพอดี
ว่าลืมซื้อเส้น เส้นก๋วยจั๊บโอ๊ยเส้นข้าวเปียก หาเลาะเบิ่งเส้นข้าวเปียกก่อนครับ หนังก็จักอยู่ไส แต่เก่ามันก็อยู่โซนนี้ล่ะ มันบ่แม่นตลาดเช้าเนาะตลาดเช้ามันสิกองคอภูเขาเนี่ย พี่น้องไทยบ่เห็นหนัง
เฮ็ดเรียบร้อย
บ่มีพี่น้อง หนังวัว หาหนัง กะบ่พ้อ เราบ่ได้มาตลาดเช้าเนาะ ข้าวเปียกโลเท่าใด อันนี้โลเท่าใด เอาโลหนึ่ง เอาโลหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลายหลายเลย หลาย
หนังบ่มีอีหลีพี่น้อง หาเลาะ เบิ่งเบิดล่ะ หนังวัว เอ้ย หนังควายเนาะ ปะพี่น้องสิได้เมือเด้บาดนี้ บ่ายสามละ พี่น้องหั้นนี้เราก็ได้ ไอ้เส้นก๋วยจั๊บนะครับ กับปลาเมือลาบเนาะ แต่ว่าบ่ได้หนังเนาะ บ่ได้มาตลาดเช้า ถ้ามาตลาดเช้าได้แน่นอนครับหนัง <coughs> หนังควายลาวเนาะ แซ่บเด้พี่น้อง แล้วก็ได้อันนี้มาพี่น้อง เสียงก็สิบ่มีแล้ว โอ๊ะ ไอ้ มันครับ ขนมมันห้านาที เขาเอาไปผสมน้ำตาลกะทิ เขาเอามาปั่นเป็นก้อน ไปย่างคือข้าวจี่ล่ะ ครับบ่ครับ บ่ายสามโมงอะพี่น้อง ออกเดินทางไปต่อเขต จากไปก็สิประมาณสี่สิบนาทีครับ ปะออกเดินทางกันไปครับพี่น้อง สะพานข้าม แม่น้ำคองนะครับ ระหว่างเมืองปากเซกับเมืองโพนทองนะครับ อากาศมื้อนี้บ่มีร้อนนะครับบ่มีแดดเนาะ คือเบิดมื้อครับเพราะว่าฝนตกแต่เช้าเนาะ ไปตลาด คำแปงมาแล้วผมก็สลบสไลเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นที่เห็นน่ะเป็นคาสิโนเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว หลายคนก็สิสงสัยเนาะว่ามันเป็นหยัง เขาเจ้าหยุดไปช่วงโควิดครับ เขาเจ้าเพิ่งกลับมาเฮ็ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ทันได้แล้ว ทางทางพี่ก็สิเป็น ไหลมาตั้งแต่โขงเจียมแหละครับพี่น้อง มาทางพี่สิไหลลง ไปภาคใต้นะครับ ไหลไปทาง เมืองมนกุสุมาหมดละครับปทุมพร ลงหวดเมืองโขงหมดละ สะพานลาวญี่ปุ่นครับพี่น้อง อืมดอกพญาเสือโคร่งคืองามครับ เข้าเขตเมืองโพนทองครับ หอดด่านกับสี่โมงห้าโมง หกโมงหอดเฮือนหอดเป็นแคมป์ ปืนนะจะสิได้ก่อยป่า ก่อยกินพันผักไห่หรือแซ่บๆครับ เมืองโพนทอง ปะพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ด่านเนาะ ครับพี่น้อง รถบรรทุกไทยนะครับมาขนเอามัน มัน จาก เกษตรกรลาวเนาะ เขาเอา พ่อค้าคนกลางนะครับมาเทมันเลย ร้านมันอยู่ต่อเขตนะครับอยู่ไกลๆวังเตาเนาะ รถบรรทุกไทยก็ต้องมาขนเอาบาดนี่ครับที่นี่ ยามนี่ก็ยามมันนะครับพี่น้อง พูดนะ ไงกูบกี่ก็บ่เป็นหมอกเด้อพี่น้อง ไง มันนะครับ มันมันแห้ง ทึ่ง ไงขี้ดินน้ำหนทางกับปานนั้นอันนี้ก็ทางเขาล้านมันครับ เงื่อนอยู่แถวนี้มันสิอยู่ได้ แฮงใกล้ด่านแฮง บ่เห็นหยังเลยพี่น้อง โอ้ย ประชาชนแถวนี้สิอยู่ได้บ่ อยู่กับ ควันอยู่กับ มลพิษ มันบ่แม่นหมอกเลยพี่น้อง มันแม่นฝุ่นลานมันนี่ล่ะ ส่วนมากรถบรรทุกไทยนะครับ เข้าเข้ามาขนเนี่ย เขาเจ้าสิคลุมผ้าใบอยู่ แต่ว่ารถบรรทุก ลาวที่แก่มันเข้ามาต่อเขต สิบ่คลุมผ้าใบครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ไงตื่มนะครับ มันมันแห้งเนาะ มันก็ไง มันน่ะ เจ็บคอแห้งพี่น้องเนี่ย ปะไปพ้อกันอยู่ ด่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทย ฮอดบ้านเฮาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปทำเรื่องเข้าประเทศไทยก่อนครับ มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ ไปเสียค่าโอทีแล้ว